ยิวเปย์เงินล้านคืนให้ภรรยา หลังเจนนี่เปย์เงินให้ 200,000 คนแห่แซวกำไรเต็มๆ เรียกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่หมั่นเติมความหวานให้กันอยู่เสมอ และยังมีลูกน้อยที่น่ารักเอามากๆ แถมยังมีโมเมนต์ผลัดกันเปย์สำหรับยิวฉัตรมงคล และเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังก่อนหน้านี้ ในวันคล้ายวันเกิดของคุณสามี สาวเจนนี่ได้โอนเงินให้ 200,000 เข้าบัญชีให้หนุ่มยิวพร้อมข้อความว่า HBD ที่รัก มีความสุขมากๆนะ รักที่สุดสามีคนเก่ง ทั้งนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เผยถึงที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้ ที่โอนให้สามีว่าช่วยสมทบที่ดินที่จะซื้อสิ้นเดือนนี้นะคะ ไม่มากไม่มาย แต่ให้ด้วยใจนะ ก่อนที่ล่าสุด 7 พฤษภาคม 2567 ทางหนุ่มยิวฉัตรมงคล ได้โชว์สลิปโอนเงินคืน เข้าบริษัทภรรยา 1 ล้านบาท พร้อมข้อความว่าขอบคุณที่โอนเงินมาให้แล้ว ให้โอนคืนครับเมีย งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆ ขณะเดียวกันก็มีหลายคนเข้ามาแซวว่ากำไรเห็นๆ